เบื้องหลังการถ่ายงานน้องเอเดน ห้าแสน sub เขาถ่ายงานกันยังไงไปดูกันครับ
ครบจบที่ Rider แปดสิบเก้า ของจริงไม่ติงดังที่บางเวก มาซ่อมรถยังไง เอาใหม่ใหม่ห้าหกเจ็ดแปดมาแต่งรถยังไงที่ Rider แปดสิบเก้า แล้วได้เล่นละครคุณธรรม ทุกคน เอาใหม่ทุกคนครบจบที่ Rider แปดสิบเก้าจังมาก ชายแท้สายไรเดอร์สาย touring ต้องเปิดดูคลิปนี้ว่าจะเอาใหม่ใหม่สาย touring สายออกทริปสายวัยรุ่นอินโดต้องดูคลิปนี้ เอาใจชายแท้สาย touring สายวัยรุ่นอินโดมาหาชุดแต่งที่ Rider แปดสิบเก้า สาขาบางแว
อื้อหือสุดยอดมาก
ก
ได้ร่วมงานกับน้องเอเดนน่ารักมากป่ะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องเฉาก๊วยกันต่อว่าแต่งอะไรบ้าง รายการแรกจะเป็น crash bar ไฟสปอตไลท์ ขายึดกล้อง กล้องหน้า ประกับกันล้ม ที่วางแก้วน้ำขายึดกล้อง GoPro ที่จับมือถือแบบแม่เหล็ก หน้าจอดู จี พี เอส ตุ๊กตายกเยื้อง ที่จับมือถือปลดเร็ว rack ท้ายแบรนด์ สาม เอส กล่องปี๊บอลูมิเนียม กล้องมองหลัง โช้คอัพ Profender หมวกกันน็อกเรียว
ทุกคนครับแล้วสำหรับใครนะครับที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จับโทรศัพท์นะครับ crash bar นะครับกล่องท้ายนะครับมีครบมากนะครับที่ Rider แปดสิบเก้า นะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองเข้ามาดูนะครับมีหลายสาขาลองหาข้อมูลได้นะครับแต่วันนี้เอเดนมาที่สาขาบางแวกนะครับทุกคนอยากจะบอกว่าอุปกรณ์ครบแน่ก็คือสมกับสโลแกนของเขาที่ว่าครบจบในที่เดียวที่ Rider แปดสิบเก้า ฉ่ำมากวู้ฮู้